มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ สัปดาห์ที่1ของเดือนสิงหาคม 2565 ชาววันเสาร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Hangman ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 12 นะคะ อันนี้คือไพ่คนห้อยหัว หรือว่าการบูชายัญ หน้าไพ่บอกถึงช่วงชีวิตที่หยุดนิ่งค่ะ รอคอยบางสิ่งเมื่อถึงเวลา สิ่งที่หวังที่รอ ก็จะเป็นไปตามที่ตั้งใจหวังไว้ด้วยนะคะ เป็นช่วงชีวิตที่คุณมีปัญหาแล้วก็มีทางออก มีทางแก้ไขปัญหานั้น การใช้เวลาและความอดทนให้มากๆ นี่คือการแก้ปัญหาที่คุณมีอยู่ใน 7 วันนี้นะคะ ปัญหานั้นจะค่อยคลี่คลายไปเอง โดยแค่เรารอ หรืออีกความหมายหนึ่ง ถ้าคุณจะได้อะไรมา คุณต้องเสียบางอย่างไป นี่คือหน้าไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ ได้อย่างเสียอย่างอย่างนี้ค่ะ ฟังคำทำนายค่ะ เรื่องสุขภาพชาววันเสาร์ เป็น 7 วันที่บางคนไม่สบาย ปวดหัว ปวดท้อง เกิดจากพฤติกรรมของตัวคุณเอง ที่คุณทำบ่อยๆ ที่ทำจนชิน หรือว่านานๆครั้งทำ บางคนก็อาจจะมีโรคประจำตัว การดูแลก็คือการเฝ้าระวัง ทำทุกอย่างใน 7 วันนี้อยู่ในความพอดี ตามกำลังของคุณ และก็วัยคืออายุของคุณ ร่างกายมีการเสื่อมสภาพตามอายุนะคะ เรางดกิจกรรมที่เคยทำตอนวัยรุ่น ตอนหนุ่มสาว ในช่วงวัยที่เราแก่ลง คุณก็จะไม่มีปัญหาดังที่กล่าวมาแรกๆนะคะ แล้วก็ให้ผ่อนคลายลดความวิตกกังวล โดยการปฏิบัติธรรมใช้สมาธิ ฝึกสติให้ใจเย็นๆใน 7 วันนี้ คุณก็จะสุขสบายดีค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ส่วนการงานชาววันเสาร์ การงานยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยน เป็นงานที่ต้องทำเพื่อส่วนรวม หรือองค์กรใหญ่ๆ คุณไม่มีอิสระในการตัดสินใจลำพัง ต้องอยู่ในกฎกติกาแบบนี้ บางครั้งคุณก็อาจจะอึดอัด งานเด่นงานที่ต้องทำเพื่อคนมากมาย งานในองค์กรใหญ่ๆ งานบริการเฉพาะ หมอแพทย์พยาบาล งานด้านประวัติศาสตร์ นักบวช งานหมอดู หรืองานในลักษณะนี้นะคะ ส่วนการเงินเป็น7วันที่ให้ระวังการใช้จ่ายเงินทุกอย่าง เป็นช่วงจ่ายออกไปค่ะใน7วันมากกว่าจะรับเข้ามา บางคนก็จ่ายลงทุนไปก่อน อาจต้องรอผลกลับมา จ่ายหนี้ จ่ายค่าเสียหาย หรือมีสิ่งของชำรุด หรือไปรับภาระแทนคนอื่น อย่างนี้ค่ะ จะมีรายจ่ายเยอะนะคะ ส่วนความรักคนโสดคนม่าย เป็นช่วง คุณต้องอดทน ความรักถึงจะอยู่ ต่อนะคะ เป็นช่วงต้องอดทน ต้องเสียสละ บางคนก็ต้อง เลือก แบบ ถูกคลุมถุงชน อาจจะอยู่กับคนหรือเลือกคนที่ไม่ได้รัก แต่เพราะเขารักคุณ หรือว่าเพราะความเหมาะสม ก็เลยจำใจต้องเลือกอย่างนี้ค่ะ ต้องคบ ส่วนคนมีคู่ครองเรือนนะคะ เป็นช่วงที่ต้องอดทน จับมือกันให้แน่นค่ะ คุณสองคน ถึงจะผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ เพราะคุณไม่สามารถที่จะไปจากกันได้ ในช่วงเวลานี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สร้างมาร่วมกัน เราก็ต้องสู้ ไปด้วยกัน เมื่อผ่านพ้นปัญหา วันข้างหน้าที่รออยู่ คุณสองคนรู้ว่า ความสุขอยู่ข้างหน้า แต่วันนี้ให้อดทนไปก่อน แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจ สำหรับการใช้ชีวิตของทุกๆคนในทุกวันนะคะ ก็ให้กำลังใจแม่หมอด้วยการกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องแม่หมอนะคะ จะได้มีกำลังใจมาบอกดวง ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่